เธอนี่มันร้ายกาจมากเลยนะเจ็บฮะ นี่รู้ใช่ไหม ทำแบบนี้ได้ยังไงนี่มา
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เจฟฟี่ Nachapim ค่ะ วันนี้เจฟจะบอกว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ และนี่ค่ะ แต่งตัวมาพร้อมมาก เราพร้อมท้าชนมากๆเลย เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับเจฟฟี่ทาดา
สวัสดีครับน้องเจฟฟี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่อั้มนี่ยังไม่หายตื่นเต้นเลย นี่คือพี่อั้มอธิชาติพระเอกสุดหล่อแนวหน้าเมืองไทย
พี่ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่านานๆที่จะมีคนขอให้พี่ train ให้นะครับ
เพราะว่าพี่อั้มนี้มีฉายา เป็นเทรนเนอร์ครั้งเดียว
train ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกนะครับ
พี่อั้มโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่โหดหรอกแต่ว่าคนที่เขาออกก็จะบอกว่าบางทีมันก็เจ็บเกินไปรุนแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
มาดามเหมืองทองขอท้าพี่อั้มหนึ่งครั้งว่าเราจะ
<laughs>
train กับพี่อั้มเราจะหอบร่างกลับคืนมาบอกพี่อั้มว่าไหว
พี่เชื่อว่าน้องเจฟฟี่เนี่ยดูจาก figure แล้วใช่ไหมครับมีความแข็งแรงทางโครงสร้าง train เรื่องของอะไรมากที่สุด
อยากมวย
ถ้ามวยคงจะไม่ไหวเพราะเดี๋ยวเล็บจะหักนี่ดูนี่นะครับสีสัน
จริงเหรอ อันนี้สั้นแล้วนะ
วันนี้พี่พกดาบมาให้ด้วย
อยากลองมากเลยป่ะวันนี้เราจะไปดูกันว่าใครจะล้มก่อนกัน
วันนี้นะครับอาจารย์อั้มขอเช็คสภาพร่างกายของลูกศิษย์ก่อนนะครับว่านี่เป็นคนโครงสร้างแข็งแรงนะครับเป็นนักกีฬามาก่อนไหล่กล้ามเนื้อเนี่ยมีครบใช่ไหมครับอาจจะแค่ไม่ได้ออกมานานเริ่มแรก
เริ่มเลยไหมคะ
lesson 1 การหายใจเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของทุกกีฬาอย่างแรกเลยคือเท้าชิดกันก่อนอันนี้เป็นเทคนิคของโยคะนิดนึงก้มหน้าตรงใช่ไหมครับหายใจเข้าเปิดศอกออกหายใจเข้าทางจมูกให้ลึก โทษนะครับโอเคหน้าตรงมองข้างหน้านะครับ ยกศอกขึ้นอย่างนี้มันจะเปิดท้องกระบังลมเห็นไหมครับ <coughs> แล้วหายใจออกเราเปิดปาก
โอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้
<laughs> ต่อไปนะครับเป็น mobility หรือการออกกำลังกายด้วย body weight อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เจฟฟี่มีคือเจฟฟี่มีโครงสร้างที่แข็งแรง
พี่อ้ำจะบอกว่าเจฟฟี่ขาใหญ่ใช่ไหมคะ
คุมซอยหรือเปล่าครับ เสื้อเริ่มเปียกแล้วนะครับ เจน
8แล้วพี่อ้ำ
8
9แล้ว
9 9 10โอเคครับ
9 10 10 ไหว
ไหว
เก็บอาการ หนึ่งครั้ง
<laughs> มันจะเป็นท่า grab เหมือนกับเราทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมครับนั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วยืดสะโพกขึ้น1 2ลงนะหายใจเข้าขึ้นหายใจออก
มียืดนะคะผู้ชมนี่คือยืดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ยืดครับ หายใจเข้าลงอึ๊บ
หนึ่ง
ขมวท้องไว้ดันออก2โอเคลุกขึ้นครับมันจะเป็นการยืด เพราะการออกกำลังกายสิ่งที่สำคัญคือการยืด
ไหว
อันนี้เรียกว่า warm step แรก number zero
ยังไม่เริ่มนับหนึ่งเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ฉายานี้มาเทรนเนอร์ครั้งเดียว
คราวนี้เราจะค้าง squat ไว้พร้อมกันค้างไว้ครับตรงๆอึ๊บมือตรง
นี่คุณ challenge เรามากเลยนะ
ต้องค้างเอาไว้งี้20 นาที
โอ้โห
20
มีหัวเราะเยาะด้วยอ่ะ
ทนไว้แป๊บนึง
ไหวค่ะ
มวยไทยเราเนี่ยเราสามารถใช้มือได้ใช้การจับได้แต่ถ้าเกิดการสู้ในสมัยก่อนเรียกว่าใช้ทุกส่วนของร่างกายมีการทุ่มทับจับหักแค่เอามือหนีบไว้งี้แล้วหมุนเอวหมุนหักเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ลองจับพี่ใช่ไหมครับ จะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยแทนที่จะไปจับต่อสู้เนี่ยเราหักปุ๊บ
โอ้ก็หลุดเลย
เพราะมันคือแรงหมุนทำมือสบายๆเลยสบายๆฟาดลงมา นี่ฟาดนี้หลังมือใช่แรงกว่าไหม
โอ้ แรงกว่า
ฟาดไปที่จมูกปึ้งฟาดไปที่ตรงนี้พอตรงนี้มันคือจุดประสาท
กาม
ใช่เราคิดดูว่ามันฟาดเปี้ยเข้าไปเนี่ย <coughs> หลับอาจจะแดงนิดหน่อยเพราะมันเป็นเป้าแต่ไม่เจ็บใช่ไหม <laughs>
ตัวพี่อ้ำทำร้าย
เฮ้ยน้องนี่สิสู้สู้เลยสะบัดแล้วสมมติแรงตะวันมันจะมีจุดกระชากลากถู
คุณจะทำอะไรคุณสุริเยน
เขาไม่กลัวจะถอยหนีทำไม
ปล่อยฉันนะคุณสุริเยน
ฉันถามว่ากลัวฉันเหรอทำไมจะต้องกลัวฉัน
ปล่อย
กลัวฉันทำไม ฉันถามว่ากลัวฉันทำไมกลัวฉันทำไมทำแบบนี้ได้ยังไงฮะทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำอะไรอ่ะ พี่อ้ำปล่อยนะ
ฉันบอกแล้วไงห้ามทำแบบนี้
พี่อ้ำเจ็บเจ็บปล่อย
ทำไมพูดนี่สิ
ปล่อยพี่อ้ำปล่อย
นี่มัน นี่มันร้ายกาจมากเลยนะเจ็บฮะ
ทำไมพี่อ้ำต้องทำกับฉันขนาดนี้
มันร้ายกาจมากนะเจ็บฮะทำแบบนี้ได้ยังไงนี่
พี่อ้ำ ปล่อยนะ
นี่ใช่ไหม เจฟฟี่ทำไมฮะทำไมต้องกลัวผม
ปล่อยฉันนะปล่อย
ทำไมต้องกลัวผมนี่นี่สิ
คุณสุริเยนปล่อย
นี่สิ
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง
เบื้องต้นในการที่เราจะป้องกันคือยังไงล็อกอย่างเงี้ยมันจะยากเพราะส่วนในการล็อกคือเขาต้องการเอากระดูกเนี้ยงัดกับคอเราเวลามีอะไรที่มันฉุกเฉินเข้ามาอย่างแรกเลยคือพอเมื่อคอเสร็จปุ๊บเอานิ้วเกี่ยวไว้อย่างงี้แหล่งสำคัญมันคือกระดูกเนี่ยมันจะงัดลูกกระเดือกเราเราดึงไว้เพื่อไม่ให้มันโดนเจฟฟี่อาจจะสู้มือพี่ไม่ได้เพราะพี่เป็นผู้ชายพี่แข็งแรงคราวนี้เจฟฟี่ย่อนั่งเลยโหนถูกต้องเห็นป่ะเหมือนกับเจฟฟี่โหนแขนพี่เล่นอ่ะเอามือสอดมาก่อนเอาอะไรมาเสร็จปุ๊บจับไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กระดูกมันงัดคอผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ก็จะตกใจ
อ๋อ ดิ้นอย่างนี้ก็จะ
กระดูกมาถึงคอแล้วมันยากใครมาก็ตามปุ๊บ
หายใจไม่ออก
automatic เลยมือสอดไว้ก่อนเลยใช่เพื่อไม่ให้พี่ดันคอได้แล้วโหนเลยเห็นป่ะ โหนแบบย่อเหมือน squat เลยย่อทั้งตัวเลยย่อปุ๊บนั่นแหละเห็นป่ะมือพี่จะล็อกไม่ได้แล้วคราวนี้ย่อลงนะช้าๆปุ๊บเอาเท้าซ้ายก้าวไปข้างหลังพี่ต้อง
ขนาดนี้อ๋อ
ใช่แล้วหมุนตัวไปบิดบิดตัวไปบิดเอวนั่นแหละเห็นป่ะ
อ๋อ
นี่คือได้แขนแล้วอย่างที่สองสมมุติว่าพี่ล็อกคอมือสอดทันทีและหันหน้าไปทางขวา มันเป็นช่องทันที
หนึ่งว่าตรงนี้หายใจได้
ใช่คราวนี้โหนย่อและก้าวขาซ้ายไปข้างหลังถูกต้องปุ๊บแล้วหมุนไปจับแขนไว้คราวนี้
บิดแล้ว
บิดยังไงก็ได้
อ๋อ
อันนี้คือวิธีออกคราวนี้เราจะเกิดการฟันกันในคลิปนี้นะครับจะเป็นคิวสดนะครับเป็นไม่มีคิวบอกว่าจะซ้ายหรือขวานะครับใช้สัญชาตญาณในการฝึกเมื่อกี้ ซ้ายขวา ฮึบ ฟัน เห็นไหม พอมันฝึกสัญชาตญาณมันจะรู้ว่ามันจะรับยังไงดาบแต่ละคนเนี่ยมันจะถูกสร้างเพื่อเหมาะกับคนคนนั้น
อ๋อคือ
ผู้หญิงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตามน้ำหนักตามความถนัด
สำหรับ ขอบคุณสิพี่ที่มาสอนน้องในวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่อ้ำ
โอเคใช่ไหมครับวันนี้ที่ได้เรียนพื้นฐานการต่อสู้เบื้องต้นไป
โอเค สนุกกว่าพี่อ้ำสอนเวทเยอะเลย
<laughs>
แล้วตอนนี้พี่อ้ำมีผลงานอะไรบ้างให้แฟนๆหายคิดถึง
ตอนนี้ก็นอกจากละครที่อาจจะเพิ่งเริ่มได้ถ่ายทำใช่ไหมครับช่วงหลังโควิดอย่างเงี้ยก็จะมีงานที่ทำเกี่ยวกับสุขภาพก็คืออาจจะเป็นการสอนคงไม่ได้สอนหรอกเพราะเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่ดีลูกค้าหนีนะครับก็เลยเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพที่ทำอยู่บริหารจัดการอยู่ที่ก็มีเห็ดชนิดหนึ่ง
นี่หรือเปล่าเป็นความลับที่พี่อ้ำทั้งแข็งแรงแล้วก็ใสขนาดนี้
คือจริงๆแล้วพี่ชอบหลักของธรรมชาติเราชอบศึกษาเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการทานอาหารเริ่มตั้งแต่ว่าพี่อยากมีลูกก่อนเขาก็เลยว่าทานเห็ดตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการที่ทำให้คนมีลูกเพราะเขามีคนหลายๆคนที่เขาทานแล้วเขามีลูกเราก็เลยลองเริ่มทานสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของภูมิต้านทานเราดีขึ้นและที่สำคัญคือผู้หญิงมันจะทำให้ผิวดีมันทำให้แก่ช้าลง เพราะมันมีงานวิจัยต่างๆอะไรแบบนี้
คือทำให้ผิวดีแล้วทำให้แก่ช้าป่ะค่ะพี่อ้ำต้องเปิดเผยแล้วแหละพี่อ้ำต้องบอกน้องแล้วนะ
เดี๋ยวพี่พาเจฟฟี่ไปดีกว่าเพราะจริงๆแล้วยังไม่ค่อยมีคนภายนอกรู้เท่าไหร่คือที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีเห็ดบางชิ้นเนี่ยเป็นพันปี
พันปีโอ้โห
เรามาสู่ยุคของธรรมชาติใช่ไหมเจฟฟี่คือเราเจริญมากๆธรรมชาติทุกอย่างคือยิ่งใหญ่ที่สุดกว่าเรา
เราต้องกลับมาสู่ธรรมชาติ
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจฟก็จะไป
พูดไปเรื่อยๆเลยครับ
ล้วงลึกทะลุทะลวงความลับของพี่อ้ำที่พี่อ้ำจะมาเปิดเผยคุณผู้หญิงบอกเลยว่าต้องรอดูคลิปนี้พี่อ้ำมีความลับอะไรแล้วตอนนี้คือพี่อ้ำกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปตามช่อง channel ของพี่อ้ำได้ที่อธิชาติชุนนานนท์แฟนเพจข้างล่างนี้เลยค่ะแล้วจะไปตามพี่อ้ำออกกำลังกายแต่ความลับบอกเลยว่าต้องมาตามเจฟฟี่เพราะว่าเจฟฟี่จะพาไปล้วงลึกทะลวงไส้ของพี่อ้ำในคลิปหน้าวันนี้กด subscribe ให้เจฟฟี่ด้วยนะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย
<laughs>
ค่ะอันนี้ก็คือเห็ดซังห่วงของเรา
กี่ปีได้ครับอาจารย์
อันนี้ไม่ต่ำกว่า50 ปีแน่นอนค่ะ
มูลค่าประมาณ8 ล้านกว่าบาท